สบายดีบ่าวไว้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อเบิดทุกท่าน <laughs> ลงเอเล่อีกเลยพี่น้อง บ้านนี้สิได้ข้าวน้ำเกลือ น้ำเกลือเราก็ซื้อมาแล้วเนาะ จะมาเข้าน้ำเกลือกับวิตามิน ก็ ท่านหมอสิเป็นคนมาเข้าให้เนาะ ตอนนี้ก็ยังรอท่านหมออยู่ซื้อ น้ำเกลือกับวิตามินมาไว้แล้วแหละ มาไว้เพิ่น ยังเมื่อยอยู่พี่น้องเพิ่นไปตอกเตาก็บ่ได้แล้วดอกอ้อมหัวเตาก็เพิ่นก็เมื่อย ก็เลยหยุดซะก่อนเนาะเป็นลอยๆเพลียๆ ก็สิมาเข้าน้ำเกลือกับวิตามินให้ คือสิดีขึ้นบัดนี้เนาะ อันไปซื้อสโลมท่านหมอว่าบ่ได้ฮากบ่ บ่ได้ถอกท้องบ่เรา
อืม
หึ มีแต่เมื่อยซื่อๆ เป็นจั่งใดรู้สึกลอยๆในหัวเข่าหัวขา
อืมคัน ถ้ามาห้างมาขึ้นยันดันถึง
อืม
ปัญหาก็คือ มีความดันขึ้น
อืม อ้าวๆเบิ่งหาลูก โอ้ที่เพิ่นถามว่าห้างเพิ่นย้านความดันเจ้าขึ้น ก็เลยเข้ามาบ้านหาน้องหวีมื้อนี้เนาะ สบายดีน้องหวี อ่ะสบายดีเลยติ
ไปดิ
พอสิเอามือ
อืมแจ็คลี่
อ๋ออ๋อเจ็บลิ้น บ่ได้อมหยังเปล่าวะ
ลิ้นบาดนะ
อืม ลิ้นบาดน้องหวีว่ะ เมื่อยบ่เมื่อยในท้องในหยังอยู่บ่
อืม อืมกระโต
เมื่อยเบิดกระโต ในท้องก็เมื่อย ในกระโตก็เมื่อย บาดนี้คือสิมีแฮงอยู่เนาะบัดมาเข้าน้ำเกลือเนาะ คือสิไข้กว่าเก่าเนาะ
อืม
ก็เอามาบ้านมาหาน้องหวีอีกแล้วพี่น้อง ผ่านหมอมาก่อนเนาะ จึงสิพาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งตอนนี้ยังท่าอยู่ เฮาเฮาก็โทรเนาะเฮาก็โทรไปหาท่านหมอเผื่อเพิ่นเตรียมอุปกรณ์มาอีก
ตัวข้อขนาดมันจะขึ้นนิดๆขึ้น ทางบ่ขึ้นแห้งขึ้นตอน
สบายดีท่านหมอ
สบายดี
ใกล้เนี่ย
มาแบบ สมสื่อพี่น้อง
เจ้าหยาเลย
แบบหมอมันนอกกันดีพี่น้องเลย สิไปตัดหญ้าให้งัวเลย ฮ้อนอบเมาหลายก็เลยมาแบบนี้เลยพี่น้อง แม่
อยู่ซื่อกับสั่นนอนอยู่กับมันเมื่อย
บอกขายเจ้าขึ้นนะฮะอันขายเจ้าขึ้นคันจะสั่นพวกสั่นนะอันขายเจ้าขึ้นนะฮะมันจะสั่นนะ
มันเมื่อยแล้วสั่น
เออแล้วไม่ได้ออกหน้าเลยแต่เมื่อนั้นนะ
ๆออกออกหน้าเนี่ย
เออนั่นขายเจ้าขึ้นแน่แบบนั้นนะ แล้วสั่นนะสั่นหนาวนะ
ตอนแรกก็กินข้าวแซ่บมากมากมื้อนี้บ่อยากเข้าข้าวแล้ว
อ๋อ กินแล้วนะกินนะ
ไม่อย่าลง
อืม เนี่ยแม่ลูกหละ
มีสีปวดปวดสีพิษขี้กินม่วนเลยขึ้นรถไข่แล้ว
ว้าวกระจะบิดคิงเลยนะ อันบิดคิงนะขึ้นให้บิดคิง
สีปวดตามกระโตนกระโตน
อยู่นั่งอย่าใกล้
ย่านเข้มเนี่ยคู่นี่
บ่ย้านบ่อีหล่ะ
เริ่มย่านเข้มแล้ว
เริ่มแล้วมันว่า
อืมซักว่าย่านเข้ม
คอยกระย่านนะย่านยันเข็มนะ
กี้มื่นตาเบิ่งแล้วแทงกันเริ่มย่าน
ไปอัน มื้อน่ะไปปาดยังในหัวเนี่ยอยู่แกงกอกนั่น
เออ
โอ้ย ปวดตดปวดยังจะแบบปี สิเข้าห้องปาด
เออไปป่าจุหุ่นเนาะ
เออ
อ๋อ เจ้าเป็นจักมื้อนะ
ว่าเป็นปีเลยได้
ว่าเราไปแต่งแล้ว
โอ้
เป็นปีแล้ว
แล้วมันเจ็บบ่บัดนี้
หากมันบ่บ่ได้เจ็บแต่มันสิใหญ่ขึ้นเด้
เออ
ยามมันใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
มันเป็นชีนโป่งนะ
มันซี่นะ
เป็นแบบพ่อบ้านดำนะบ่
ยาม ต่อไปมันสิแบบนั้นแหละคำมันใหญ่นะเนาะหอมเป็นซี่ที่ของเรามันก็เป็นซี่เหมือนกัน
อ๋อ
รับปะเลยสิบ่เบาดำ
เรานะบ่เราบ่ป้ามัน เราว่ามันบ่ได้ทำกินข้าวเราอะ
มันบ่ได้เจ็บหรอกบ่
มันบ่ได้เจ็บเลยบ่ได้เจ็บเลย
อ๋อ
เออเราว่านั่นน่ะของเรานะ เออ มันบ่ได้เจ็บแต่มันมันสิใหญ่ขึ้นเฮาก็ ยังน้อยอยู่คาดว่าเจ็ดแปดสิบแล้วสิป้าหันไปนำเจ้าของ
ตัวเรื่องมันเป็นยังไง
อันนี้ คันเพื่อสิป้าของให้มันใหญ่อีหลีเพื่อเฮาใหญ่เพื่อเฮาเฒ่าไปอีกมันสิกว่าของเราอีก
เออ
เป็น แม่นนอนมันก็สิ บิดสะเลงเง่งว่าจังเนาะ
อื
เออ
มันนั่น
ม
ปากละขวดออกบ่
ปาดแล้วเขาก็ หนีพวกก็ดึงออกมาแล้ว
มัน มันก็เป็นซีนมันก็ก็บ่ได้ควรนะ
เป็นมิแต่ซีนแบบไขมันน่ะนะ
เออ
ซัมมันซัมโปรตีนนี่
เออ
มันใหญ่นะ
อืม อืม
หมอไปหมอปาด <laughs> พ่อคงจักลายแล้วเนาะไป
เออก็ฮู้จักอยู่ ย่านในสั่นจนสั่นเลย ต้องใส่ยามึนนะได้บ่ได้ใส่ยาสลบเลย
เออ
อืม
แค่ไหนอยู่ข้างล่างเนาะ
เลยแต่อยู่ข้างล่าง
อัน อันนี้เด้สาวสาวกองเมียบ่าวกี้นี่ปัดมือ
มา
ถึงเติบแล้วนี่ตั้งแต่คุณมาก็ยังไปไปไปใส่บ่ได้เลย
เป็นกุบ เป็นเอาเป้า ขึ้น
อืมเป็นมือนั่นมากนะบ่
อืม เป็น
ติดแล้ว
อืมพยายามลง
แล้วข้อนะข้อนะไข้ไหนแล้วถ้าข้อนะ คือน้ำลายขึ้นยังบ่ได้เจ็บบ่
ก็บัดเช้าบัดขึ้นนะจังได๋ก็
อืมมันเศร้าคักบ่
อืม
เพิ่นว่าเพิ่น
แต่เมื่อยบ่
เพิ่นว่าเซาดีแล้วเพิ่นมากินน้ำร้อนหลายบ่เพิ่นว่า
อืม เออมากินน้ำมันโตตั้งโซเอ้ยกินน้ำไปเติมสิเจ็บคออีกกินยาเนี่ย
อืม มันหวานนะจ๊ะ
เด็กๆไปพุ่นมันเจ็บแบบว่าคอมันเอียง
อากาศเย็นแล้วมันนะบ่
อืม เจ็บมานอนลงเว้นซีมันเมื่อยแฮงโอ้บ่ได้
แล้วบ่ได้ออกหน้าอีกบ่บ่ได้กันนี่คือตั้งคำมาใส่อันนี้สิวะ
หมู่ใหม่บ่ได้พักผ่อนกินอันนั้นก่อน
เอ่อ
อยู่หน้าก็นอนมีแต่นอนกับนอน
แม่นอันนี้แหละ
เฮ็ดหยังบ่ได้
แต่ข้าไปฉีดยาวัคซีนมาน่ะข้อยก็เป็นนอนบ่อิ่ม นอนแบบ ซิงลิงซิงลิงอยู่ตลอดเลย
ว่าได้แต่เก่าคันได้ไข่ก็ได้ใช้
อืม
เอาสรุปอย่างพื้นด้วย
แต่คันได้ใส่ก็มีแห้งในคันใส่แบบนี้
อืม
แต่ส่วนแล้วมันย่านเค็มเนาะข้อยก็ดิ
อืม
ดื่มยานเลย
ย่าน ไปแทงเลือดเขาประกวดเลือดก็โอ้ยย่าน มีเสียงอยู่บ่
ย่างนี่เอาหัดมาให้เลือดแล่นบ่
ให้มันเสียงฟู <laughs> กำมือดู แน่น สิเกี่ยวเข่าแล้วบ่จังอันเกียมแยงนะ จะเกี่ยวเข่าแล้วบ่ ว่า ใช้เสียงนะ อ่า มันฟ้องมาใส่
ไปนา
อ่า
ครั้งนี้บ่ค่อยแท่งบ่ได้แท่งบ่ค่อยได้แท่งคือว่า พี่ครับ แท่งของชาย
อ้วนมีสิทธิ์เนาะเห็น
เห็นอยู่ อืม ตัวนี้น่ะเข็มแทงหาเส้นบ่ตัวนี้
อ่ะเข็มแทงเสียน
ตัวนั้นเด้น่ะ
ไปนี่
เข็มเด้น่ะ
เข็มมันมาน้ำทรายนะบ่ได้ใส่ดอกอ่ะ
มันอ่อนวะ
มันแข็งตัวน่ะ
เข็ม
แทง
อ๋อ
ยาง
ตัวนั้นมันก็สิได้แทงเลยติ้งบ่ได้จักดีแหละ
อ๋อ
อันนี้เข็มยางอันนี้เล็กเล็กเล็กทางใน เล็กทางในนะฮะถอดออกแทงนะสิถอดออก
เออ อ๋อ
เหลือแต่ยางไว้
แล้วมันก็สิบ่ให้เราเจ็บ
เออเฮาตีงมันก็บ่บ่เป็นหยังนะมันบ่ คันเฮาเอาเหล็กไว้ดีเหล็กคันเฮาปาไว้มันแทงเสร็จเฮาเลย
อืม
ฮะ อ่าเอาไม้มึงเลย
เป็นอะไรเลือดแดงเลยนะ
ตอนน่ะหมอคำบ่ายเรียนจบมาใหม่ เรามาอยู่เพื่อน โอ้ยเขาสโลมคนนั้นน่ะเขาสโลมคนนี้อีกอันให้แต่เล่าเลยมาใส่
เออ
โอ้สงสัยอยากลองหมอใหม่เลยนะ
<laughs> อยากลองบ่
เห็นเรามาเหรอนี่ผู้เจ็บผู้ขายใส่
ร้านนี้เลยก็บ่มีหยังกันบ่
นั่นก็บ่ได้แข่งอีกแล้ว เป็นหม้อเลย
<coughs> มันเหลือแต่เข็มยางอัน
อืม
หนาเล็กเฮา
อืม
สินเฮาก็บ่แตกคันเอา เข็มเล็กคือแต่เก่าน่ะมันสิเฮาตีงก็บ่ได้
ตีงก็บ่ได้ก็
แตกแล้ว สินเฮามันสิแตก
มัน มันสิแทงไปทุกที่บ่
มือมันสิแทงไปทุกที่
อันนี้มันคดเป็นน้ำเสียนเนาะ
อันนี้มันไปนำสินเลยมันอ่อนเด้
อืม
ได้ใส่จนได้เนาะ
อืม
ห่อนไอ้ลี่เหรอมันห่อนแท้
นั่งเถื่อก็ย่างไปได้นั่งเถื่อก็บัด อันนั้นก็อยู่จงพ้อง <laughs> นอนเป็นโรคขี้คร้านกันวันหนึ่งก็สิเฮ็ดเวียกอีหลีก็บ่ได้เด้
อืม อ่า
นอนหลายก็บ่ได้ลุกย่างไปย่างมานอน
น่ะอันตัวสีเหลืองน่ะน้ำหยัง
พวกวิตามินเด้ผสมกับยากับน้ำอะไร
อ๋อ
มันจะมีแห้ง เป็นยาวิตามินไปทำไปจากซักอะไรเขาเอาใส่ผสมกับน้ำอะไร
อ๋อ
ย่างไปย่างมา มานอน
ถอดได้อยู่แต่ว่า
อืม
เอาตัวนี้อัดไว้แล้วติดไว้แบบมันมันมันอ่ะ มันมีเข็มสองอันนั้นนี่ เกี่ยวเนี่ยฝังดินเด้อตัวนี้นั่นนี่ฝังดินแหละ
อืม
โดย
พักบ่
ไม่ช้า
อืม ทำไปเข้าห้องน้ำกับย้อนลงต่ำๆตัวนี้ยกลงสูง
อืม
ตอนนี้ก็ใส่สโลมแล้วเรียบร้อยเนาะใส่น้ำเกลือ ท่านหมอเพิ่นก็เมื่อเลย เพิ่นมาหาใส่ให้แล้วเพิ่นก็เมื่อเพิ่นเมื่อเกี่ยวหญ้าท่านหมอก็ได้
ทอดไข่มาให้เฮาแน่
ใส่เข้าไปแล้วเป็นอะไร
อืม อืมก็ยังบ่ทันรู้สึกปานใดเลยฮะก็
หาก็ใส่
ทานยาพันแหลนเนาะ
อืม สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลาลงก่อนเนาะพี่น้อง จบคลิปลงเพียงส่ำนี้